ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยครับสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับสวัสดีที่เข้ามาใหม่แล้วก็สวัสดีทุกท่านที่อยู่เก่าอยู่แล้วนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับ yutthapong Chanal นะครับที่จะทำงานต่อไปนะครับผมวันนี้ผมมีราคาทุเรียนมาให้เหมือนเดิมเช่นเคยครับฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับที่จะซื้อทุเรียนด้วยการโอนเงินนะครับฝากไว้ก่อนว่าอย่า อย่าประมาทโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีมิจฉาชีพนะครับ รวมกลุ่มอยู่ด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับระวังระวังเช็คเช็คให้ดีนะครับเครดิตด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ราคาทุเรียนนะครับ หมอนทอง ก็ลงลงมานิดนึงนะครับหมอนทอง เอ บี นะครับสองร้อยยี่สิบนะครับ สองถึงหก กิโลกรัมเกรด C หนึ่งร้อยแปดสิบครับ สองถึงหก กิโลกรัม เอ บี ซี สองร้อยนะครับ สองถึงหก กิโลกรัมตกไซส์หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ สองถึงหก กิโลกรัมนะครับแล้วก็โบเค่เก้าสิบบาทครับตำหนิเก้าสิบครับผม กระดุมวันนี้นะครับลงมานิดนึง เอ บี ซี สองร้อยสี่สิบครับ หนึ่งจุดห้า ถึง ห้า กิโลกรัมแล้วก็เกรด D หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัมบวกนะครับตกไซส์หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับผม นกกระจิบครับ เอ บี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท สองถึงห้า กิโลกรัมนะครับ ชะนีด้วยมาที่ชะนีหน่อยนะครับถามกันเข้ามาเยอะ เอ บี หนึ่งร้อยเก้าสิบครับ สองถึงห้า กิโลกรัมแล้วก็ เกรด C หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ หนึ่งอ่า สองถึงห้า กิโลกรัมเช่นเดียวกันครับผมมูซานคิงมูซานคิง เอ บี สองร้อยห้าสิบครับ หนึ่งจุดเจ็ด บวก นะครับผมแล้วก็เกรด C หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมถึง หนึ่งจุดหก กิโลกรัมครับนวลทองจันทร์นะครับ เอ บี สองร้อยห้าสิบครับน้ำหนัก หนึ่งจุดหก ถึง ห้า กิโลกรัมแล้วก็เกรด C นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ สองถึงหก กิโลกรัมครับ พวงมณีสองร้อยนะครับผม เอ บี ซี สองร้อย หนึ่งจุดห้า ถึง ห้า กิโลกรัมครับวันนี้มีแค่นี้ครับจริงๆมีอีกหลายลงนะครับเยอะมากผมเอามาไม่หมดนะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ผม yutthapong Chanal ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ